สิทธิกัมพูชาร้องข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชน ยู เอ็น จี้จัดการไทยทำสงครามจิตวิทยาคุกคาม เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม เฟรชนิวผู้เขียนข่าว พร้อมกับการรายงานจากสื่อกัมพูชารายงานถึงการร้องขอให้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชน CHRC ของกัมพูชาต่อสู้กับนายโวลเกอร์เติร์ก ผู้นำสำนักงานข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหชาติ ซึ่งเป็นผู้ร่วมกันในการเผยแพร่คำร้องที่ถูกตั้งในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากกัมพูชาที่แสดงความกังวลเกี่ยวกับการใช้เสียงรบกวนของฝ่ายไทย ซึ่งเป็นวิธีการข่มเหงข่มขู่และคุกคามทางจิตวิทยาตามแนวชายแดนกัมพูชา ไทยครั้งนี้ CHRC ยังเรียกร้องให้สำนักงานข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสห อีโอเร่งดำเนินมาตรการอย่างทันท่วงทีและเป็นรูปธรรมเพื่อจัดการกับปัญหานี้ ในหนังสือที่ส่งถึงหน่วยงาน ยู เอ็น CHRC ได้อ้างถึงสื่อไทย ที่รายงานว่าบริเวณบ้านหนองจานมีการติดตั้งเครื่องขยายเสียงขนาดใหญ่ ซึ่งได้รวมตัวกันในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคม เพื่อกระจายเสียงระหว่างวันนั้นการปล่อยเสียงดังรุนแรงเกินระดับความปลอดภัยที่มนุษย์ควรได้รับการกระทำใดๆที่ก่อให้เกิดเสียงดังเช่นนี้ถือเป็นการจงใจทำลายสุขภาพและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อย่างรุนแรงและการปล่อยเสียงดังกล่าวเป็นภัยคุกคามต่อชาวบ้านในหมู่บ้านจุกเจรวมถึงผู้หญิงเด็กผู้สูงอายุผู้ป่วยและผู้พิการการกระทำที่ยั่วยุและเป็นปรปักษ์ ย้ายเช่นนี้เป็นตัวอย่างของการใช้กฎแห่งป่าซึ่งถือเป็นการละเมิดบรรทัดทางกฎหมายระหว่างประเทศอย่างชัดเจน CHRC ยังอ้างถึงบุคคลสาธารณะของไทย เช่นสมาชิกวุฒิสภา เจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายที่ปรึกษาองค์กร Human Rights Watch และผู้นำพรรคการเมืองที่ต่างยอมรับว่าการใช้เสียงก่อกวนดังกล่าวเพื่อข่มขู่ทางจิตใจต่อกัมพูชาถือเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนและกฎหมายระหว่างประเทศอย่างร้ายแรง โดยเฉพาะภายใต้อนุสัญญาต่อต้านการทรมานและการปฏิบัติหรือการลงโทษอื่นๆที่โหดร้ายไร้มนุษยธรรมหรือย่ำยีศักดิ์ศรีแค่ จากสถานการณ์ดังกล่าว CHRC ขอเรียกร้องให้โอดำเนินมาตรการที่เป็นรูปธรรมและอย่างทันท่วงทีรวมถึงการจัดส่งคณะสังเกตการณ์ไปยังพื้นที่ชายแดนกัมพูชาไทยที่มีรายงานการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงเกิดขึ้นโดยเร็วที่สุด CHRC เน้นย้ำว่าการไม่ดำเนินการอย่างทันท่วงที และเป็นรูปธรรมอาจถูกตีความได้ว่าเป็นการยอมรับโดยปริยายหรือเพิกเฉยต่อการละเมิดสิทธิมนุษยชนและกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างร้ายแรงซึ่งการเพิกเฉยเช่นนี้อาจก่อให้เกิดบรรทัดฐานที่เป็นอันตรายของการไม่ต้องรับผิดซึ่งจะบั่นทอนความน่าเชื่อถือและประสิทธิภาพของระบบคุ้มครองสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศ พร้อมกันนี้ยังระบุว่ากัมพูชาได้หลีกเลี่ยงมาตรการตอบโต้โดยเจตนาแม้จะมีการยั่วยุอย่างต่อเนื่องโดยกัมพูชาเคารพกลไกระหว่างประเทศและยึดมั่นในหลักนิติธรรมโดยตระหนักดีว่าการยกระดับระดับจะเป็นอันตรายต่อพลเรือนทั้งสองฝ่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิทธิขั้นพื้นฐานในการดำรงชีวิตและความมั่นคงปลอดภัย